สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น evade กันนะครับผมจะเล่นสามด่านนะครับ สามด่านก็คือแบบเก้านาทีครับ ก็จะไม่นานเท่าไหร่หรอก มาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันนะครับ อาจจะตายบ่อยหน่อย โอ้ยแบบนี้มันแบบไม่ใหญ่เลยอะ ผมไม่ถนัดผมชอบแบบใหญ่ แน่นอน ผมไม่ชอบบั๊กเลยอะที่แบบ ที่แบบเราเคยเห็นมันวิ่งผ่านผีได้แบบ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ มันไม่ควรหรอก นี้ผมก็เล่นมานานแล้วครับเลยผมก็มี grappling hook หน่อย เดี๋ยวเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย yes W เพื่อน ช่วยเพื่อน โอเคแล้วช่วยหนึ่งคน เก็บไปเลยไฟกระพริบไฟกระพริบไปเลย โอเค โอเค จบด่านแล้ว เดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลยครับ map ที่สองครับเรามาที่ map neighborhood นะครับ อันนี้ผมก็มาแบบ แบบเร็วๆเลยครับ นี่ grappling hook ใช้ได้จริงเลย โห ไม่ได้เล่นมานานเท่าไหร่แล้วครับ evade ก็ไม่ได้เล่นมานาน นานมากหรอกก็ เล่นอยู่ว่างไง เว้ย ตัวอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวจะล่อไปไม่รู้จะล่อไปไหนดีอ่ะไม่รู้นะเดี๋ยวให้มันตามมาตามมาเร็วๆตามมาเร็วๆเร็วๆ มันแย่งสัตว์เลย โอเค ไม่น่าเลย ตายอีกเลย ช่วยเร็วเพื่อนช่วยเร็วช่วยเร็ว ดับเบิลยูเพื่อนที่ช่วยไม่รู้เพื่อนจะตายด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้ถ้าตายด้วยมันก็แบบ หายเลย โอเคช่วยช่วยช่วยโอเค เดี๋ยวไป nextbot มัน teleport ได้ครับก็ก็แบบไม่ชอบตรงนั้นเลย ว่ามีครั้งหนึ่งมัน teleport ขึ้นมาแล้วก็ตาย เป็นที่ที่ rescue spot rescue reward ด้วยนะ ซึ่งแบบไม่ควรนี่ จำสูงมากเอ้ย nextbot โดนได้เหรอ คนโดนได้อย่างเดียว เดี๋ยวเราบินกันนะครับบิน ไม่ได้ ไม่เรียกว่าเหาะดีกว่า ไม่โดน จัดไป nextbot คือแบบ พอพออยากล่อมันก็แบบไปหาคนอื่นอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปแบบ ก็เล่นไปนี่แหละ evade เล่นเพลินดีอะ คลิปเนี้ยแบบเล่นเพลินๆอยู่แบบ พอมาดูอีกทีเก้าด่านเลยเล่นไปเก้าด่าน เดี๋ยวข้างหลังก็จะเป็นแบบไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราบิน แล้วตรงที่ว่าแบบ evade มันวิ่งเร็วอะแล้วก็แบบน่าเล่นดี แต่ว่าตรงที่น่าเบื่อก็คือ map นะครับ มันแบบไม่มี map ใหม่เรื่อยๆเลยแล้ว evade อัปเดตช้าด้วย อันนึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้รู้ทางออกครับ ตามผมมาเลย ก็คือมาตรงนี้ แล้วก็ เลี้ยวไปทางนี้ครับ ทางขวา แล้วก็ตรงไปเลย ตรงไปนะครับ ไม่เป็น แล้วก็ขึ้นเลยครับ ขึ้น โอเค ขึ้นไปแบบนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับ เห็นทางทางออก มันก็มีหลายทางออกเลย แต่ว่าผมใช้แบบ นั้นตลอดครับ ใต้ดินก็เป็นที่ที่แอบดีนะครับ ไม่ถึงแกแบบ grappling hook มันก็แบบ แบบไม่ได้แบบไปได้ไกลๆอะครับ มันแบบ แบบ มันต้องไปแบบมีระยะของมันอะ ถ้า evade วิ่งแบบคูณสองก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห คือแบบแบบแบบนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าจะไม่เร็วขนาดนี้ อันนี้ผมแบบ speed มาให้ดูว่าเป็นยังไง คือคือแบบมันก็มีแหละแบบ speed นะครับ มันแบบเร็วมากเลย โอเค อันนี้ก็คูณหนึ่งครับ ดูเห็นความแตกต่างได้เลย บางทีมันก็ไม่ work อะครับ ผมก็เคย nextbot nextbot บน teleport ได้ ผมก็ไม่ชอบตรงนั้นเหมือนกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับ